กล่าวถึงเถื่อนถ้ำที่ซุ่มซ่อนของสมพรา ณ คูหาห้องใน กับลำหับทรามไววิไลลักษณ์ ทั้งสองร่วมภิรมย์สมสุข ครั้นยามราตรี นอนระงับหลับสนิท สมพราก็ฝันร้าย สะดุ้งตื่นตระหนกตกใจ กอดลำหับไว้แน่น ลำหับก็ตื่นตกใจ ปลุกสมพรา แล้วถามสมพราว่าเป็นอะไร สมพรานึกฉงนหม่นไหม้ จึงเล่าความฝันนั้นไป ว่ามีแรดตัวใหญ่มหึมา นอมันแหลมดังขนเม่น โลดเต้นไล่ขวิดข้า แล้วยังมีเสือตัวใหญ่มา โผนคว้าคาบต้นคอข้าไว้ ดิ้นเท่าไรก็ไม่หลุด มันกัดติดจนชีวิตวาย ฝันนี้เห็นร้ายเหลือประมาณ อันตัวพี่นี้ถึงจะตายก็มิได้กลัว พี่ห่วงแต่ตัวเจ้า จะอยู่ต่อไปอย่างไร ว่าแล้วก็โศกอาลัย กอดนางลำหับไว้กับอกแน่น นางลำหับก็ใจหาย จึงว่าถ้าพี่เป็นอันตราย เมียจะตายตามจงประจักษ์ มิขออยู่สู้โศกซึ่งพรากรัก ซบลงเหนือตักแล้วโศกา ค่อยๆคลายโศกเศร้า ตอนหัวเช้าเริ่มแดดแรงแสงกล้า ก็พากันกินอาหาร สมพราคิดว่า เรามาอยู่ถ้ำหลายวันแล้ว เราไม่ได้ออกไปหาขุดเผือกมันมาเพิ่มเติม เสบียงที่เตรียมไว้ก็ใกล้จะหมดแล้ว จำจะต้องไปหามาสำรองไว้ จึงบอกให้ลำหับทราบ ลำหับหวั่นใจก็ห้ามว่า ฝันเจ้าร้ายนักหนาในราตรี วันนี้ยังไม่ควรไป ถ้าเกิดไปเป็นอันตราย เมียก็คงจะตายตาม สมพราก็ว่าอย่าทุกข์ใจไปเลย มันก็เป็นแค่ความฝัน อยู่คอยที่นี่เถิด ตอนบ่ายพี่จะกลับมา ปลอบเมียแล้วก็ออกมานอกถ้ำ กระบอกลูกดอกคู่กาย สายที่คาดไว้ขาด กระบอกลูกดอกร่วงลงพื้น ลูกดอกหลุดกระเด็นกระจาย สมพรานึกสยองใจว่า เป็นการกระทำของผีป่า เป็นลางร้ายนึกประหลาดอนาถใจ เหลียวดูหน้าถ้ำคูหา ให้เป็นห่วงนางลำหับ เกิดลังเลใจไม่ใคร่จะไปได้ ประหม่ากระเหม่นอยู่เป็นนาน ในที่สุดก็ฮึกฮักหักห้ามความวิตก จะสะทกสะท้านไปใหญ่ กลัวอะไรกับภัยแผ้วพาน อันเราก็เป็นชายชาญคนกล้า จึงเร่งมาเที่ยวขุดหาเผือกมัน ได้มากมายแล้ว ก็คิดจะเป่าเอานกกระเหว่าไปบ้าง จึงเที่ยวย่างย่องแหงนชะแง้แลดู จนตะวันบ่ายคล้อย สมพราก็รีบกลับไปยังคูหาถ้ำ ขณะนั้น หะเนาเดินเวียนวนค้นอยู่ ครั้นเห็นศัตรูก็โจมจู่เข้ามาคว้าแขนรัด ชักมีดออกมาตั้งท่าแทง สมพราก็กอดปล้ำกันไว้ แล้วว่านี่หรือคนกล้า มาลอบทำอันตรายกูดูหน้าหัว ที่มึงทำทั้งนี้ก็เพราะกลัว อ้ายชาติชั่วลอบกัดเหมือนสัตว์ร้าย หะเนาฟังสมพราว่าเสียหาย ได้สติตริตรึกนึกอาย จึงว่า งั้นเรามาเจรจากัน แล้วก็ปล่อยมือ แล้วว่ามึงหรือพาเมียกูหนีมา สมพราก็ตอบไปด้วยใจกล้า กูไปรับลำหับมา เพราะว่าเรารักกัน บัดนี้นางเป็นเมียกู มึงจะห่วงอยู่ทำไมเล่า จงไปหาใหม่อย่าใจเบา เช่นเจ้าหาไหนไม่ยากนาน หะเนาได้ฟังก็โกรธดังไฟกาฬ จึงว่า อ้ายเดรัจฉานช่างพาที มึงไปฉุดนางมากลางคืน แล้วแกล้งข่มขืนกดขี่ ทำการร้ายกาจชาติอัปรีย์ ยังจะมาอวดดีว่านางรัก กูจะฆ่ามึงเสีย สมพราได้ฟังก็ไม่ถอยหนี ชักมีดออกมาว่ากล้าดี มาต่อตีกันดูให้รู้ฤทธิ์ แล้วทั้งสองก็ดวลมีดกัน ฝ่ายนางลำหับคอยผัวอยู่หน้าถ้ำ จนพระอาทิตย์คล้อยต่ำลงไรไร นึกเป็นห่วงสมพราจำจะออกไปตามดู เป็นอย่างไรอยู่ให้รู้ที่ คิดพลางย่างเยื้องจรลี แลหาสามีทุกแห่งไป ค้นตามหน้าถ้ำลำธาร หาพบพานร่องรอยแห่งไรไม่ นางยิ่งตระหนกตกใจ ตะโกนกู่เรียกไปให้สำเนียง ร้องเรียกเท่าไรก็ไม่มีเสียงขานรับ ลำหับก็เดินแลหาจนมาถึงลำธาร แลเห็นรอยเท้าปรากฏชัด จึงเลาะลัดตามรอยเท้าไป ฝ่ายทางพี่กับน้องของหะเนา คือรำแก้วกับปองสองปองสุด ต่างแยกกันไปในป่า แล้วก็เดินเวียนมาพบกันเข้า ก็ถามไถ่ว่าเจอใครบ้าง ต่างตอบว่าไม่พบเจอใคร เห็นตะวันเย็นใกล้มืดก็ชวนกันกลับไปที่พัก ระหว่างทางเห็นหะเนากำลังต่อสู้อยู่กับสมพลา รำแก้วกับปองสองปองสุดก็หลบเข้าต้นไม้แอบมองดู หะเนากับสมพลาดวลมีดกันจนต่างมีบาดเจ็บกันทั้งคู่ รำแก้วซึ่งแอบต้นไม้ดูอยู่ กลัวว่าหะเนาน้องชายตนจะเป็นอันตราย ก็หยิบลูกดอกบรรจุกล้อง จดจ้องเล็งไปคอยที พอเห็นหะเนาถอยห่างออกมา รำแก้วก็เป่ากล้องโพะไป ลูกดอกพุ่งลิ่วถูกตรงหน้าผากของสมพลา พิษยางน่องก็แล่นซ่าน สมพลาเซถลา เป็นจังหวะเดียวกับที่ลำหับมาพบเข้าพอดี นางวิ่งเข้ารับก็ล้มผาง กอดผัวเข้าพลางตะลึงไป สมพลาลืมตาเห็นลำหับก็ผวากอดไว้ แล้วว่า ลำหับของพี่เอ๋ย พี่คงไม่มีชีวิตสืบไป ขอลาเจ้าแล้ว หะเนาเขาตามสังหารก็พอต้านทานเขาได้ แต่มีผู้ลอบเป่าลูกดอกใส่ พี่จนใจจะสู้ เมื่อพี่ตายไปแล้ว เจ้าจงกลับไปกับหะเนา เขายังคงรักเจ้าอยู่ ลำหับก็ว่า พี่สมพราของเมียเอ๋ย ไฉนเลยมาสั่งดังนี้ได้ พี่เดาจิตเมียผิดไป ด้วยว่าเป็นวิสัยของนารี แต่ใจข้านี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้น พี่ตายแล้วข้าก็ไม่ขอมีผัวใหม่ ให้เขาแคลงใจหวาดหวั่น ว่าเคยสองปองสามไม่ข้ามวัน รสรักนั้นคงจางด้วยหมางใจ รักของข้านี้แท้เที่ยง ไม่หลีกเลี่ยงเข็ดขามตามวิสัย จะให้พี่ตายอย่างไม่ต้องมีห่วงใย เกิดชาติใหม่จะได้พบประสบกัน แล้วลำหับก็ฉวยมีดจากมือสมพรา แทงเข้าซอกคอตัวเอง สิ้นใจตายในทันที ส่วนสมพราก็ระทึกอกหมกไหม้ พิษยางน่องก็ซ่านไป ก็สิ้นใจตายลง หะเนายืนฟังคำอยู่ก็สยองจิต เห็นลำหับแน่นิ่งก็รี่เข้ากอดศพนาง กำกำลำหับของพี่เอ๋ย ไม่ควรเลยจะตายกลายเป็นผี พี่รักเจ้าเท่าดวงชีวี จึงได้ไปสู่ขอพ่อแม่มา เพิ่งจะมารู้ตอนนี้ว่าเจ้าไม่ได้รักพี่แต่รักสมพลา ถ้าพี่รู้แต่แรกก็จะห้ามหักใจ ไม่คิดเลยว่าต้องมาพาเจ้าตาย ความผิดของพี่นี้มากนัก ส่วนสมพลาเล่า เขาก็นับว่าเป็นลูกผู้ชาย จะตายแล้วยังไม่เกียจกันเห็นแก่กาย คิดหมายแต่ความสุขของน้อง ตัวกูเล่าไม่เทียมเทียบเขาได้ ซ้ำเป็นผู้ก่อเหตุเภทภัยให้บรรลัยทั้งสองคน แม้นกูจะอยู่ต่อไป คิดเรื่องนี้ครั้งใดก็คงทุกข์ทรมานใจไปทุกครั้ง กูไม่ควรมีชีวิตอยู่เลย ว่าแล้วก็เอามีดแทงอกทะลุเข้าหัวใจ นอนตายลงเคียงกัน ส่วนรำแก้วกับปองสองปองสุด เห็นดังนั้นก็วิ่งเข้ามากอดศพหะเนาแล้วร้องร่ำรำพัน ดูดุความรักหนักหนาหนอ มาลวงล่อโลมพาคนอาสัญ ถึงสามศพตายเรียงเคียงกัน ล้วนทาสรักทั้งนั้นอนาถใจ ครั้นพอคลายความเสียใจ สองพี่น้องปรึกษากัน ว่าจะทิ้งศพไว้เช่นนี้ไม่ควร นี่ก็พลบค่ำแล้ว พวกสัตว์จะมากัดกิน ต้องฝังศพทั้งสามตามมีตามเกิดจะทำได้ ก็ชวนกันขุดหลุมที่ซุ้มไม้ กว้างใหญ่พอเพียงเรียงกัน เสร็จการขุดหลุม ช่วยกันอุ้มศพขมีขมัน ให้ศพนอนเคียงกัน นางรำหับนั้นให้นอนกลาง สมพรานอนขวา หะเนานอนซ้าย หยุดพินิจพิษแล้วใจหาย แล้วชวนกันถมดินกลบ มิดศพมิให้สัตว์ขุดได้ ชวนกันเก็บดอกไม้ มาเรียงรายไว้ด้วยความรัก แล้วพากันรีบกลับถิ่นฐานหมู่บ้านเงาะ ลัดเลาะมาตามไพศาล พอรุ่งสางของอีกวัน ก็ถึงบ้าน แจ้งเหตุการณ์ให้พ่อแม่ทราบทุกประการ นายยอปานและนางมาเนาะผู้เป็นพ่อแม่ได้ฟังก็ร้องลั่นตกใจ พวกชาวเงาะที่อยู่กระท่อมใกล้ๆได้ยินความ
ก็พลอยตกใจกันอึงมี่
บอกต่อกันไปไม่ช้าที ทีนี้ก็รู้กันทั้งตำบล พากันรีบมายังกระท่อมของนายยอปาน มีนายยาบหัวหน้าหมู่บ้าน นายตองหยิบและนางฮอยพ่อแม่ของลำหับ เฒ่าซารุนและนางโกรธพ่อแม่ของสมพรา ทั้งชาวเงาะคนอื่นๆมานั่งกันแน่นลานหน้ากระท่อมของยอปาน แล้วนายยอปานกับนางมาเนาะก็เล่าแจ้งแถลงคดี ว่าเหตุนี้ไม่น่าจะมาเป็น ทั้งนี้เพราะอีลำหับมันใจคด ประมวลหมดความจริงหญิงมันชั่ว หะเนาลูกข้าเสียเขาเพราะเมามัว จงเร่งกลัวเร่งไกลใจสตรี เงาะยาบนายบ้านได้ฟังก็คิดว่า พ่อแม่ของหะเนาพูดดังนี้ จะก่อให้เกิดความบาดหมางกัน จำจะต้องด่วนตัดความ จึงว่าข้าขอกล่าวเป็นกลางทางที่งาม พิเคราะห์ตามเหตุผลแต่ต้นมา ว่าหะเนากับลำหับจะผูกรักกันมาก่อนหรือไม่ข้าไม่รู้ แต่ลำหับกับสมพลานั้นน่าจะมีใจรักใคร่กัน ครั้นผู้ใหญ่จัดให้ผิดคู่ จึงจู่ลู่ลักพาไปในไพศาลถึงผิดร้ายก็ได้ตายวายชีวัน อันโทษทัณฑ์ก็ถือว่าสิ้นสุดลง ส่วนลำหับกับหะเนาต่างก็ปลิดชีวิตตัวเอง ขอพวกเราจงอโหสิกรรม อย่ามีใจอาฆาตต่อกันเลย บิดาของทั้งสามฝ่ายตริตรองก็เห็นจริงตามนั้น ก็ถ้อยทีหายเหือดเดือดดาลกัน แต่มารดาของทั้งสามฝ่ายยังคงจาบันพร่ำบ่นด้วยความอาลัยถึงลูก พวกชาวเงาะทั้งหลายต่างก็ว่าช่างใจเด็ดแท้ทั้งสามคน ยอมตายให้แก่ความรัก แล้วนายยาบหัวหน้าหมู่บ้านเงาะก็กล่าวว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ถือเป็นเรื่องร้าย วิญญาณของคนตายจะเที่ยวเร่ร่อน พวกเราจงมาช่วยกันกราบไหว้วิงวอนเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้วิญญาณทั้งสามจงสงบสุขด้วยเทอญและพวกเราทั้งหลายก็จะต้องพากันย้ายหมู่บ้านไปหาที่แห่งใหม่อยู่กัน เพื่อความสิริสวัสดิ์กล่าวฝ่ายหลวงทิพย์กำแหงเจ้าเมืองพัทลุง วันหนึ่งได้รับตราสารมณฑลส่งมาจากเมืองสงขลา สั่งให้หาลูกเงาะป่าซาไกถวายแก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เอาที่มีใจสมัคร อย่าได้บังคับจับกุมมา หลวงทิพย์กำแหงจึงได้จัดเตรียมช้างพาหนะ จัดหาของต่างๆที่ชาวเงาะป่าชอบ อีกเสบียงอาหารในการเดินทาง รุ่งเช้าออกเดินทาง หลวงทิพย์กำแหงขึ้นช้าง พวกตำรวจภูธรออกเดินหน้า พวกบ่าวไพร่หาบคอนเสบียงเดินตามหลัง มุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตกเขตป่าเขา เดินทางหว่างทุ่งวุ้งเขา ล่วงลำเนาที่ชายป่าใหญ่ ถึงวัดถ้ำก็หยุดพักข้างแรม พากันหุงหาอาหาร พวกผู้ใหญ่บ้านเขตย่านป่า รู้ข่าวว่าเจ้าเมืองมา ตรวจตราเขตย่านด่านทาง ต่างก็ยินดีปรีดา จัดหากล้วยอ้อยหลายอย่าง ออกมาคำนับรับพาง แจ้งการต่างๆทุกสิ่งอัน หลวงทิพย์กำแหงเจ้าเมืองพัทลุงจึงว่าแก่ผู้ใหญ่บ้านต่างๆนั้นว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์ ลูกชาวเงาะป่าจะพาไปชุบเลี้ยงในวัง เอาที่สมัครใจนะ ห้ามบังคับข่มขู่มา นายสินนุ้ยผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าแห่งหนึ่งก็บอกว่า กระผมติดต่อคบค้ากับพวกเงาะป่าก้อยซาไกอยู่ขอรับ สนิทสนมกันดีกับเงาะยาบ หัวหน้าเผ่าซาไก จะไปตามตัวมาคงจะหาได้แน่ขอรับ หลวงทิพย์กำแหงก็ยินดีนัก ให้บ่าวไพร่จัดสิ่งของไปแจกจ่ายให้แก่พวกเงาะ คือผ้าแดง ลูกปัด มีดพับ ตลับกระจก จอบเสียม เครื่องมือเหล็ก เครื่องมือไม้ นายสินนุ้ยก็ให้ลูกบ้านของตนขนสิ่งของเหล่านั้น มุ่งตรงไปยังหมู่บ้านเงาะในป่าโดยพลัน ถึงแล้วก็เข้าหานายยาบ หัวหน้าเผ่าเงาะ นายยาบออกมารับเชิญให้นั่ง นายสินนุ้ยแถลงแจ้งให้ฟัง ซึ่งคำสั่งของท่านเจ้าเมือง เงาะยาบฟังคำที่ร่ำว่า นิ่งนั่งดำริตริตรา เห็นเป็นเวลาเหมาะดี ด้วยเผ่าเราเกิดเหตุร้าย ฆ่ากันตายเป็นผี กำลังจะย้ายถิ่นที่ หาถิ่นฐานตั้งหมู่บ้านกันใหม่ ก็คิดถึงอ้ายขนัง มันไม่มีพ่อแม่ อาศัยอยู่กับพี่ชาย พี่ชายคนโตคืออ้ายงอด พี่ชายคนรองคืออ้ายแค ทั้งสองนั้นไปก่อเหตุเอาก้อนหินขว้างใส่อ้ายฮะเนา ในค่ำวันแต่งงานของอ้ายฮะเนากับนางลำหับ ทำให้อ้ายสมพราลักเอานางลำหับไปได้ ทั้งสองเกรงกลัวพ่อแม่พี่น้องของอ้ายหะเนาจะแก้แค้นทำร้าย ก็พากันหนีไปแล้ว อ้ายดินกับอ้ายคะนังก็อยู่กันเองประสาเด็กน้อย น่าสงสารนัก ระหว่างอ้ายดินกับอ้ายคะนัง อ้ายคนน้องลักษณะดี ท่าทีเฉลียวฉลาด เหมาะที่จะให้ไปอยู่กับเจ้านาย เงาะยาบคิดดังนั้น แล้วก็บอกแก่นายสินนุ้ยว่า คงพอหาให้ได้ แต่ต้องทำอุบายสักหน่อย พวกเงาะเราชอบโนรา ขอให้หามาให้ดู แล้วข้าจะจัดการให้ นายสินนุ้ยก็ชื่นชมสมประสงค์ กำหนดนัดหมายมั่นคง แล้วตรงกลับยังวัดถ้ำ แจ้งเจ้าเมืองว่า มีเงาะเด็กเป็นกำพร้าพ่อแม่ตาย สิ้นผู้ปกปักทั้งหลาย จะนำไปถวายก็สมควร แล้วแจ้งอุบายของเงาะยาบให้เจ้าเมืองทราบ หลวงทิพย์กำแหงก็ดีใจ สั่งให้ลูกน้องรีบกลับไปเมือง เลือกหาคณะโนราโรงดีมีชื่อเสียง เขาเรียกเท่าไรก็เอาไม่ต้องกลัวเปลืองเงินจ้าง แล้วรีบนำมา ลูกน้องก็รีบไปจัดการตามสั่ง อีกวันก็ได้คณะโนรามา พักค้างคืนอยู่บ้านนายสินนุ้ย รุ่งเช้าก็พากันไปยังหมู่บ้านชาวเงาะ ทางฝ่ายนายยาบหัวหน้าเผ่าเงาะ เรียกพวกพ้องมาหารือถึงเรื่องที่จะพาเด็กน้อยคะนังให้ไปอยู่กับเจ้านาย พวกพ้องก็อออือเห็นด้วยจะช่วยกัน ก็พากันออกป่าวร้องให้ทั่วว่า จะมีโนราโรงสำคัญ ให้มาดูกันบ่ายวันนี้ พวกเงาะทั้งหลายก็พากันมาที่ลานบ้านของเงาะยาบ อ้ายดินกับคะนังน้องน้อย ก็ดีใจกระโดดตัวลอย ชวนกันวิ่งหย่อยๆรีบมา ถึงบ้านนายยาบ เห็นชาวเงาะมาพรั่งพร้อม เข้าไปนั่งแวดล้อมสลับหน้า ชะเง้อชะแง้แลตาไม่กระพริบ เงาะยาบเห็นคะนังก็คุยกระซิบกระซาบกับนายสินนุ้ย แล้วก็ร้องบอกว่า พวกเด็กๆให้มานั่งข้างหน้านี้ อย่าไปเบียดเสียดกันกับพวกผู้ใหญ่ พวกเด็กๆ ก็ทำตามที่หัวหน้าเงาะบอก พอพวกโนรามาถึง ปูเสื่อตั้งวงลงเอ็ดอึง พะเน้าพะนึงแต่งตัว เสร็จแล้วเสียงกรับเสียงกลองก็รัวกระหน่ำ นายโรงก็ร้องก็รำตามทำนอง พวกเงาะน้อยใหญ่ทั้งผอง ดูโนรารื่นรมย์สมปอง นั่งยองยองมองเขม้นอยู่เป็นวง พวกผู้ใหญ่อยู่ชั้นนอกๆ ก็ลุกขึ้นพากันทำท่ารำตามโนราไป ระหว่างนั้นเงาะยาบก็ให้ผู้ลูกสาว เอามะพร้าวข้าวปลากล้วยอ้อย ออกมาเลี้ยงเฉพาะพวกเด็กน้อย พากันกินอร่อยสำราญ เด็กๆ ได้กินหลายอย่างอิ่มเหลือหลาย ดูโนราก็สนุกมากมาย นั่งสบายไม่ยัดเยียดเบียดคน ตกค่ำเข้าก็หาวนอน บางคนก็เลยเอนหัวลงหลับไป เงาะยาบหัวหน้าเผ่าเฝ้าดูอยู่ เห็นคนังหลับก็อุ้มมาหลังกระท่อมของตน ส่งให้บ่าวนายสินนุ้ยทั้งๆ หลับ บ่าวนายสินนุ้ยก็อุ้มคนัง แล้วพากันกลับมายังวัดถ้ำ พอคนังตื่นนอนก็ตกใจนัก ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แล้วนี่ใครมาอุ้มกูอยู่ ก็ดิ้นเต็มแรง จนคนอุ้มล้มก้นกระแทกพื้น เพื่อนสามสี่คนก็เข้าไปช่วยยึด คนังถีบทะลึ่งตึงตังไม่ยั้งหยุด บ่าวนายสินนุ้ยก็ช่วยกันฉุดปล้ำจนมาถึงกระโจมที่พักของหลวงทิพย์กำแหง หลวงทิพย์กำแหงเจ้าเมืองพัทลุง แลเห็นก็รีบออกมารับ ชมว่าลูกเงาะดูเหมาะสม แล้วก็พูดปะเหลาะเอาใจให้หายกลัว หยิบเสื้อผ้ามาแต่งตัวให้ใหม่ พาเพื่อนเล่นให้ชวนยิ้มหัว จัดของกินจากพวกครัวมาให้กิน แล้วให้บ่าวไพร่เฝ้าปลอบโยน ล่วงเวลาดึก คนังนึกถึงบ้านป่าก็เผ่นโผน พวกที่อยู่เฝ้ารักษาพากันโจร คนังเหมือนลิงโทนวิ่งไล่แทบไม่ทัน พอจับได้ก็พากลับมากระโจม เฝ้าเล้าโลมปลอบเท่าไรก็ไม่นิ่ง จนเหนื่อยอ่อนหัวเอนอิง เกลือกกลิ้งกรอกกลับหลับไป ครั้นเวลารุ่งรางสว่างฟ้า เจ้าเมืองเรียกช้างมาหาช้าไม่ ขึ้นจำลองหลังช้างฉับไว สั่งบ่าวให้ส่งคนังมานั่งเคียง คนังไม่เคยขึ้นหลังช้าง ก็ตกใจตามองร้องสุดเสียง พอถึงหลังนั่งจ้องมองเมียง ช้างมันเดินโยกเอียง ก็กลัวตกตระหนกใจ พอคุ้นเคยค่อยสบายหายหวาดเสียว คนังเหลียวหลังแลแล้วสะอื้นไห้ กระท่อมย่านบ้านป่าลับลาไกล แสนอาลัยวงวานว่านเครือ ทั้งเถื่อนถ้ำธารไพร ทั้งไม้ไผ่เพื่อนสนิทคิดถึงเหลือ เคยเป่านกจับปลามาจานเจือ จะนั่งเบื่อบ่นพร่ำอยู่ร่ำไป หลวงทิพย์กำแหง เห็นเงาะน้อยนั่งหงอยเศร้า ก็หยอกเย้าจนมาถึงจวนใหญ่ จัดพิธีรับขวัญเงาะทันใด เรื่องเงาะป่านี้ไซร้ก็จบเอย